วิธีการผสมปูน แล้วก็ต้องเทน้ำลงไปก่อนในภาชนะนะครับ จากนั้น ให้ตักปูน นะครับ ค่อยๆโรยลงไป โอ้นี่ทาลงไปได้รอบๆบริเวณนี้ ครับหรือจะทาก่อนก็ได้นะครับ ก็ไม่ต้องทาตัวต้นแบบนะครับ จากนั้นก็ลองวัดดูครับว่า เราต้องการขนาดเท่าไหร่หนึ่งนิ้วนะครับก็อาจจะอยู่ประมาณนี้ ก็มาร์กเอาไว้นะครับก็คือเราจะเทปูนให้สูงระดับเท่ากับตัวนี้ จากนั้นเราจะคนปูนนะครับให้ไปทิศทาง คนปูนนะครับให้ไปทิศทางเดียวกัน ก็คือคนจนกว่ามันจะไม่มีฟองอากาศหรือสลับทางก็ได้หรือไปไปทางไหนก็ได้นะครับ เอาแค่ง่ายหลักการทำยังไงก็ได้ให้มันไม่มีฟองนะครับให้มันไม่เหลือฟองอยู่คนไปเรื่อยๆครับ ไปเทลง นะครับ ในตัว พิมพ์หรือว่าตัวต้นแบบที่เรากั้นพิมพ์ไว้ ค่อยๆเทลงไปนะครับ ให้เทลงไปนิดหนึ่งก่อน ลอกลายให้ทั้งหมดก่อนนะครับ พยายามอย่าให้ตัวต้นแบบขยับ อย่าเททีเดียวเอาหยุดก่อน นะครับ จากนั้นเราอาจจะใช้ไม้นะครับหรือวัสดุอะไรก็ได้นะครับไล่ ฟองอากาศ นะครับที่มีอยู่ในตัว เนื้อปูน ระหว่างต้นแบบ จากนั้นเราก็จะเทปูนที่เหลือลงไปนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็ ไปทิ้งไว้นำภาชนะ ไป หลังจากที่เราเทปูนและทิ้งไว้ ก็ตามคุณภาพของปูนนะครับสังเกตว่าถ้าเราเอามือแตะไปมันจะรู้สึกอุ่นหรือว่าร้อน ก็แสดงว่าปูนเริ่มเซ็ตก็คือเริ่มแข็งตัวหรือเราจะใช้เล็บหยิก มันแข็ง หยิกไม่เข้าละก็แสดงว่าปูนตัวนี้เริ่มเซ็ตแล้วครับเราก็จะแกะดินออก หรือเอาที่กั้นออกนะครับ จากนั้นเราก็จะพลิกเราก็จะได้ชิ้นงาน นะ เสร็จแล้วครับพิมพ์หนึ่งชิ้นนะครับ อันนี้เราอาจจะต้อง ไปทำความสะอาดแต่ฟองน้ำเช็ด แล้วก็ รายละเอียด อาจจะต้องขุดแต่งรายละเอียดนิดนึงนะครับ เราก็จะได้พิมพ์หนึ่งชิ้นพร้อมใช้งาน ครับ